ฉากนี้พบกับนางเอกประจำทีมงานของลิเกทีมใหญ่โชเล่ชารักนางเอกกนกวรรณเข็มงามออกรับใช้พ่อแม่ทุกท่านนะครับ
กระท่อมผู้ หลัง เก่าเก่า คิดแล้วมันเศร้า เหลือหลาย เพราะเกิดมาจน คนเห็นใจ ขาดความรักใคร เรานั้น เป็นสาวชาวไทยใครจะเลี้ยวขาดคนรังเหนียว ป้องกัน ตัวฉันเองมีชื่อว่าชบาพ่อแม่ของฉันได้ตายไปหมดแล้วตอนนี้อยู่ตัวคนเดียวบ้านก็เก่าหมดแล้วดูสิเนี่ยอยู่คนเดียวในป่าน่ากลัวเหลือเกิน โอ๊ยตายแล้ว นี่อะไรเนี่ย ใครก็ไม่รู้ดูสิเนี่ย บ้านฉันพังหมดแล้วเห็นไหมเนี่ยคุณตื่นเดี๋ยวนี้เลยนะ เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย โดนฟันมาด้วยสิ ช่วยเหลือจะดีกว่า จะช่วยเหลือเอาเขาไว้ เอาเขาไว้จะดีกว่าสงสารนักหนักหนา ตัวข้านี้คุณคะคุณเป็นยังไงบ้างคะ คุณคะ เป็นอะไรหรือเปล่า ขอบคุณค่ะ
โอ้ นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
เป็นอะไรหรือเปล่าคะคุณ
โอ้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 โอ
เป็นอะไรเนี่ย
้ โอ้โอ้
เอ็นเยอะไปหรือเปล่า
เจ็บจริงๆช่วยด้วยครับผมถูกทำร้ายมา
นี่แสดงว่าเพื่อนบ้านผู้หญิงที่ไหนโดนพ่อแทงมาละสิ
นี่อย่าพูดอย่างนี้นะ
ทำไมล่ะ
พี่ไม่ใช่คนอย่างนั้น
ไอพี่เป็นคนยังไง
เป็นคนดีช่วยเหลือบุคคลหนึ่งเอาไว้เขาถูกปั้มมา
จริงเหรอจ๊ะ
แต่สู้ไอ้คนนั้นไม่ได้มันฟันเอาเนี่ย
อ๋อ
เลยมาล้มที่บ้านคุณ ต้องขอขอบใจคุณจริงๆถ้าผมไม่ได้คุณช่วยเอาไว้ ผมเองคงไม่มีชีวิตรอดอย่างแน่นอน
ไม่เป็นไรหรอกค่ะฉันเต็มใจ
แต่อยากจะรู้จริงๆรูปก็งาม
ทำไมเหรอ
แถมพูดจาก็เพราะมีน้ำใจอีกต่างหาก อยากจะรู้จริงๆว่าคุณน่ะชื่ออะไรหรอ
ฉันเองชื่อชบาค่ะ
ชื่อว่าชบา
ใช่ค่ะ
ผมเอง มีชื่อว่าสนนะครับ
สมรัก
อยากจะรู้จริงๆว่าชบามีแฟนหรือยัง
ยังไม่มีหรอกค่ะทำไมเหรอ
ชบายังไม่มีแฟนเหรอ
ก็ใช่นะสิ
เท่ากับไอ้สนผู้นี้ได้โชคสองชั้น ชบา
ทำไมเหรอจ๊ะ
ถ้าสนอยากจะบอกอะไรกับชบา ชบา อยากจะฟังไหม
อยากจะบอกอะไรก็บอกมาเถอะ
แน่นะ
แน่สิ
สาธุเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดแห่งนี้ หลวงพ่อเอียใช่ไหมครับ
มีบอกบานซะด้วยนะ
หลวงพ่อเอีย โดนบันดาลเสกให้ลูกได้ผู้หญิงคนนี้เป็นแฟนที่เถิดเพียง
จะบอกอะไรเหรอคะก็รีบบอกมาเถอะ
ไม่ได้เป่าไปทางนี้ด้วยเป่าไปข้างหน้า
อย่ามาเป่าใส่นะจะไม่หลงรักเลยคอยดู
หลงสิหลงไปที่อื่นโอ้
ยังจะมาถามฉันอีก
จะเสกคาถา
ยังไงเนี่ย
ลงลาลาทอง ให้ฉันมีชื่อกองอยู่ทั่วทุก มุมบ้าน ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้า หาบเร่ ทั้งที่อยู่โรงงาน โอ้ จะเสกคาถาลงหน้าหน้าทอง ให้ฉันมีชื่อกองอยู่ทั่วทุก
ทำบ่อยสินะอย่างเงี้ย
มุมบ้าน ทั้งสาวใหญ่สาว ให้คนรักนานๆ เป็นขวัญใจชาวบ้าน ทั่วถิ่นฐานเมืองไทย ภาวนา ท่องคาถาทั้งปี
ทำไมล่ะจ๊ะ
พบคนใจดีแล้วจะไม่มีแฟนใหม
จริง่นะ
ผลบุญเกื้อหนุนนำใจ ถ้าปองรักใครแล้วขออย่าให้เบื่อเรา โอ้
หลงตายเลยเป่าอีกครั้ง
เสกคาถามหาลัย แฟนผมมีรักใหม่ สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวเราเชื่ออาจารย์ คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่าคาถา ดูสิ
ทำไม
เพลงหากินแท้ๆ
มาขอคาถาใส่หลงรักตายเลยนะเนี่ย
ตื่นเต้นขอพรหลวงพ่อเฮียซะประสาทหลอนเลย
แสดงว่าขอไว้เยอะสิเนี่ย
ตื่นเต้น ตื่นเต้นคนประชันทาง
นานๆทีจะได้มา
โอ้ มัวเสกคาถามหาลัย แฟนผมมีรักใหม่ สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวโรเชื่ออาจารย์ คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก เป่าไม่ได้ เมื่อยาม ได้จ้อง มองตา
ทำไมเหรอจ๊ะ
เสมือน จะพาสัมพันธ์ เสมือน นางนั้น มาเป็นของขวัญ ล้ำค่า
ฟังมาทุรัก หมดรัก ช่างหวานนัก ไป หน่อย พี่เอ่ยคำรัก ลอยลอ ยใจน้องก็พลอยอ่อนล้า
ตลอดชีวา สัญญาไว้ จะรักแม่จนชีพวายตาหวาน
จริงหรือเปล่า
รักแม่ โฉมยง แม่โฉมสักคราน พี่ขอสารทั่วรา ประดุจนางฟ้า ทลาลง ลงมา ถล่ม ทารา ไปเถอะ